ครับ คลิปนี้ก็พามาชมไก่ใหม่นะครับ ไก่รุ่นๆ นะครับ ใครที่เอาไปเก็บไว้เล่นฤดูหน้าได้เลยนะครับ นะครับ นี่เป็นไก่ใหม่นะครับ เดือยยังโยกๆ อยู่เลยนะครับ ครับ ตัวที่ 1 นะครับ มาดูตัวที่ 2 ครับ แพ็คเป็นคู่นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ไก่ยังไม่ถึงปีนะครับ ไว้เล่นฤดูหน้าได้นะครับ ไก่ใหม่เหมือนกันนะครับ เพิ่งจับใหม่นะครับ สองตัวนี้นะครับ ตัวผู้ตัวเมียนะครับ ตัวเมียก็เป็นสายร้องนะครับ จัดโปรเหมือนเดิมนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ แพ็คคู่ให้เลยนะครับ สามตัว ตัวผู้ตัวนี้หนึ่ง ส่วนตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ พร้อมตัวเมียหนึ่งตัวนะครับ เอาไปเลยนะครับ 1,200 นะครับ 1,200 บาทนะครับ ท่านไหนสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ ก็มาดูใกล้ๆ นะครับ รายละเอียด เพิ่งจับใหม่ๆ นะครับ จับใหม่นะครับ นี่ครับ ขี้ยังไม่มีเลยนะครับในคอก กำลังจับนะครับ ตัวผู้นี่เป็นเลือดผสมนะครับ ตัวผู้ทั้งตัวเมียเลือดผสมทั้งสองตัวเลยนะครับ ทรงป่านะครับ ใครที่ชอบทรงแบบนี้นะครับ ก็รีบๆ โทรมานะ โทรมาก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ขันดีนะครับ ขันดีทุกตัวนะครับ ตัวนี้ก็ขันดีนะครับ ตัวนี้ก็ขันนะครับ ขันดีทุกตัวนะครับ ก็สนใจก็โทรมานะครับ ที่เบอร์โทรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ